คนละฟากคนละฝั่งคนละมุมโลกครับมาเจอกันที่ช่อง8นี่
อาหารชุดครับข่าวหวานมาครบเลยครับท็อปดีแลนด์ครับตอนนี้เสิร์ฟไปขาครับโอ้โห จะหาจังหวะยังไงดีครับแหลมสิงห์ครับ
โอ้ย
ดีแลนด์นี่จะแม่นยำกว่าครับดูครับ เกี่ยวไว้
เล่นกีฬากับคนเก่งๆอยู่ใกล้กับคนที่มีความสามารถครับจะพัฒนาเร็วขึ้น ยังเป็นปลายเท้าครับจับแล้ว
มวยไทยครับเจอกับนักมวยไทยบนแผ่นดินไทยนี่หายากครับนักมวยต่างชาติหลายรายนี่เขาใฝ่ฝันเลย
โอ้ย กันชัดเจนครับ ครับเดิน ต้องลงทุนครับแหลมสิงห์ ดูครับไม่ใช่โป๊ะสองโป๊ะแล้วสลบเหมือดนะครับ วัดไปเลยครับต้องมีเครื่องวัดครับ วัดทั้งกริยามารยาทวัดทั้งความสวยงามของศาสตร์ศิลป์อ้าวครับหน้าขาซ้ำไม่เติมไม่ชาร์จเอ้าโดนโอ้ยนี่แหละครับ
เริ่มจะเดินบวกแล้วนะครับท็อปดีแลนด์ครับไม่กลัวแหลมสิงห์เลยครับ หมัดไม่ถึงครับมันต้องสืบลึกกว่านี้สักนิดนึงครับ
ที่เหมือนกันครับท็อปดิแลน
โอ้โหแล้วไม่กลัวซะด้วยครับท็อปดีแลนด์ครับ แข้งซ้ายครับเตะขู่เตะปลามเลยครับ ซ้ายของแหลมสิงห์ไม่
ยาวครับช่วงแขนช่วงขาแล้วขยันออกครับดูสังเกตอาวุธของท็อปดิแลนนะครับ
เดินกดดันตลอดครับ
ลูกเตะโดนกระจับโดนห้องเครื่องนี่แม่ปอบอยบอกโนพอมแพรมนะครับ ไม่มีปัญหาครับเป็นกฎกติกา ฝ่ายรับต้องรับให้ได้เริ่มจะกดดันแล้วมาจากไหนครับบนเวทีตัวต่อตัวทีต่อทีนี่ใครโดนใครแม่นคนนั้นมีโอกาสสุดหล่นแล้วครับ
ค่อนข้างคู่คีสูสีเลยครับ แหลมสิงห์นี่บุกอยู่ตลอดนะครับ
แม่ข้อสำคัญเริ่มจะหั่นหน้าขาครับเตะสะสมไปเรื่อยโอ้ยบวกครับหน้าสั่นเหมือนกันครับแหลมสิงห์
ไล่จ้วงไล่ลุยเลยครับ โอ้โหแต่ลูกโต้ลูกจังหวะสองของดีแลนท็อปหรือว่าท็อปดีแลนนี่ก็ใช้ได้เลยครับ จิ้มลำตัว
เดินเร็วขึ้นครับแหลมสิงห์ซ้ายสาดไปเรื่อยครับ
ขยับไปก็โอ้โหเจอหมัดขวาครับ แหมต้องกัดฟันกอดก่อนเลยครับแหลมสิงห์
เสียบเดินสาดในน่ากลัวครับท็อปดีแลน แหลมสิงห์ก็ฉลาดครับเริ่มจะย้ำต้นขานะครับครับ มาบัวช่วงปลาย
เกี่ยวไว้โอ้โหตัดต้นขาครับแรงครับแค่ แม่ถ้าหั่นต้นขาตั้งแต่ช่วงต้นยก
แม่ นี่ครับแก้ปัญหาด้วยการเตะซ้ายหน้านะครับทางด้านของ
สิงห์ครับเดินเข้าหา โอ้ยเจอหมัดขวาครับหน้าหงายแต่ช่วงนี้นะครับช่วงที่ดีที่สุดเลยครับควรจะบุกเลยครับ แหลมสิงห์ครับ อีกประมาณ และเป็นแหลมสิงห์สอเดชพันธ์นะครับขยันกว่าครับเอาชนะคะแนนท็อปดีแลนด์จากออสเตรเลียไปได้